หนีฟาวครับหัวตั้งสู้วิทยาทหารเก่าครับ ขอด้านด้าน วี พี พี ดี ที ครับ ขอบคุณมากครับยอดเยี่ยมครับตรงนี้ของคุณทีมงานเดอะสตาร์รวมดาวด้วยครับน้ำใจของนักกีฬายอดเยี่ยมมากครับพี่ๆครับสนิทยอดเยี่ยมครับ ยอมรับและคำตัดสินน่ารักมากครับ เรียก set play set piece ได้ฟรีคิกแดนบนครับทางด้านทีมงาน วี พี พี ดี ที ครับ เงยหน้ามองเพื่อนอยู่ครับจะสับจะส่องหรือจะเสียวซ้ายโค้งๆขวาคมๆครับจะมีการตั้งแนวกำแพงจากอาจารย์วรชัยวรศรีครับ ปิดหน้าปิดอกปิดกล่องดวงใจไม่ทำตัวให้ใหญ่ทดสอบสายตาผู้รักษาประตูประตูครับ ไม่เดียวไม่ล้างไม่ดึงไม่ผลักไม่กอดไม่จูบไม่ลูบไม่กำไม่สกรีนผู้รักษาประตูโลเปียกวันดูสวยครับ support ได้จากโอลิฟินครับชะลอดึงเกตใจขาถ่ายบอลมา cutback ดีครับตั้งป้อมเหลี่ยมขวาตั้งป้อมโอ้ย
แล้วซัด ยังติดมือผู้รักษาประตูครับ ปัดออกหลังไปครับเป็นเรื่องเตะมุมของ